สำหรับเราแล้วเราบอกตรง ไม่มีอดีตอนาคตปัจจุบันเพราะสมมุติไม่มี ในหัวใจ มันสิ้นซากลงไปแล้วก็บอกว่าสิ้นซากนี่แหละธรรมพระพุทธเจ้า แก้กิเลส ธรรมอยู่ที่ใจ กิเลสอยู่ที่ใจ กิเลสเป็นข้าศึกของธรรมและอยู่ที่ใจ เราเป็นผู้รับเคราะห์รับกรรม เพราะเรา เป็นสมบัติของใจใจเป็นสมบัติของเรา กิเลสกับธรรมธรรมเป็นเครื่องส่งเสริมพยุงเรา กิเลสเป็นฝ่ายข้าศึกศัตรู คอยย่ำยีตีแหลกตลอดเวลาเมื่อขึ้นจากใจดวงเดียว หรือ เมื่อธรรมมีอำนาจเพราะการบำเพ็ญ มีอำนาจจนกระทั่ง ปราบปรามกิเลสที่ในหัวใจตั้งแต่ส่วนหยาบจนกระทั่งละเอียดสุด ขาดสะบั้นลงจากใจไปแล้ว นั่นแหละที่ว่า กองทุกข์ทั้งหลายที่กิเลส ไปสร้างขึ้นมาได้พังไปแล้ว พอพังไปแล้วความสุข มันเป็นบรมสุขท่านเรียกว่าธรรม ก็จ้าขึ้นในจุดเดียวกันนะ แต่ก่อนถูกกิเลสปิดไว้ปิดไว้มันไม่ให้ ส่องแสงออกมาได้ นี่เรื่องที่เราพูดวันวันที่สองนั่นนะ เรา เรื่องอย่างนี้เราคิดมามันรู้ประจักษ์อยู่กับใจมาตลอดอยู่แล้ว แต่เมื่อมันเหตุการณ์มีที่มันจะออกของมันอย่างพี่น้องหลายทราบวันนั้นแหละจำได้ว่าเป็นวันที่สองมีคนบอกนะวันที่สองไม่งั้นจำไม่ได้นะ นั่นแหละเรื่องธรรมต่อธรรมโดนกันอย่างแรง ที่กระจาย หรือผางออกมา แล้วก็กระจายไปเลย ไม่กระจายแต่ธรรมทั้งหลายน้ำตาที่เป็นบริษัทบริวารเกี่ยวโยงกับธรรมก็แตกกระจายมาด้วยกัน เนี่ย อันนี้เรื่องของที่ ต่างรับหูรับตาทั่วแดนโลกธาตุฟังที่ไหน ใครลืมตา มามองดูธรรมคือความจริงนั้นนะไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ พอทราบและเห็นทางทีวีว่าน้ำตาหลวงตาพัง เอางั้น แล้วทำไมเขาก็เหมาไปละ ขึ้นเหมาขึ้นมาเมื่อเป็นไปท่านสิ้นกิเลสเป็นไปหันแล้ว น้ำตาท่านทำไมร่วงเห็นไหมเอาน้ำตาเป็นอรหันต์เอาใจเหรอ รู้ไหมว่า อวัยวะทุกส่วนนี้เป็นสมมุติทั้งมวล แล้วเกี่ยวโยงกันอยู่กับจิตผู้รับผิดชอบ เมื่อจิตผู้รับผิดชอบ พังทลายสิ่งที่เป็นสมมุติและเป็นข้าศึกต่อใจขาดสะบั้นลงไปแล้ว ธรรมชาติมันก็จ้าขึ้นตามหลักธรรมชาติของตน นั่นคืออันหนึ่งเข้าใจไหม เพราะในเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ เหล่านี้แสดงตัวออกรับกันเพราะอันนี้ได้รู้ได้เห็นสิ่งนั้นกระเทือนตัวเอง กระเทือนตัวเองแล้วก็ออกทุกแบบเช่นอย่างว่าร่างกาย ไหวไปเลยนี่ใครตั้งใจให้ไหว เพราะอำนาจแห่งธรรม ที่กระทบกระเทือนกันกับกิเลสในยามนั้นพรากจากกันวันนั้นกระเทือนอย่างใหญ่หลวงอย่างที่ว่า พระหนึ่งว่าโลกธาตุ ไหวนะนั่นแหละอย่างนี้ระหว่างกิเลสกับธรรมพรากจากกัน คือแดนสมมุติกับแดนวิมุตติพรากจากกันแบบนั้น ธรรมชาตินั้นก็เลิศเลอเต็มสัดเต็มส่วนของตนเปิดเผยเต็มหัวใจของผู้รู้ผู้เห็นของผู้เป็นเต็มสัดเต็มส่วน อืม ทีนี้ธาตุขันธ์ มันเกี่ยวโยงกันกับจิตเกิดความอัศจรรย์ ในสิ่งที่แสดงขึ้นแต่ก่อนจิตก็มีอยู่ แต่ก็ไม่แสดงอย่างนี้ให้ธาตุให้ขันธ์ให้จิตวิญญาณเหล่านี้รู้อย่างนั้นเพราะไม่เคยเป็นไม่เคยมี วันนั้นแสดงออกมา ทางนี้ก็เท่ากันอย่างแรงกระเทือน ทุกสิ่งทุกอย่างไหวแหวนตามกันบรรดาสมมุติ ขันธ์นี่เป็นสมมุติทั้งมวล เครื่องใช้ของใจ ให้พอทางไปแล้วสำหรับธรรมชาตินั้นไม่มีอะไรเลยมีแต่เรื่องของ ของขันธ์ซึ่งเป็นกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาครอบหัวมันไว้มันก็แสดงอาการนั้นขึ้นมา แล้วก็ระงับดับไปตามเรื่องของมันนั้นธรรมชาตินั้นไม่มีเกิดไม่มีดับมันต่างกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจึงจะเอาเรื่อง ทำทั้งแท่งด้วยความบริสุทธิ์ของใจหรือเรียกว่าใจพระอรหันต์นั้น เข้ามาวัดมาเทียบกับธาตุขันธ์ซึ่งเป็นกองมูดกองคูถอันนี้เข้ากันไม่ได้ อืม ถ้าใครอยากจะรู้และจะไม่ถามใครด้วยนะ พอเจอเขาตอนนั้นแม้พระพุทธเจ้าประทับอยู่หน้าจะสาธุทันทีเลยจะไม่ทูลถาม เพราะสันทิฏฐิโกขั้นสุดยอดขั้นสุดท้ายที่ประกาศเต็มหัวใจแล้ว อืมนัตถิไสโยปาปิโย ไม่มีอะไรยิ่งหย่อนกว่าแล้วขึ้นชื่อว่าธรรมทั้งแท่ง ได้ปรากฏขึ้นในหัวใจดวงใดก็เป็นอันเดียวกันเลย กับท่านผู้บริสุทธิ์ด้วยกันนี่ อันนี้นอกจากกฎอนิจจังทุกขังอนัตตานอกจากกฎสมมติไปแล้วส่วนเรื่องเรื่องธาตุเรื่องขันธ์มันตื่นมันเต้นเช่นน้ำตาร่วงมันร่วงได้ทุกแบบเลยน้ำตาอืม ร่วงด้วยความเสียใจมันก็ร่วงดีใจก็ร่วงผลที่สุดถูกควันไฟมันก็ร่วงมันมันก็ร่วงน้ำตานะ อืมหรือเอาอย่างหนึ่งเอาหัวหอมไปทาเข้าไปนี่ที่เอากระเทียมมา มาทาที่ตาที่มันก็ร่วงเข้าใจไหมล่ะ เอาเรื่องกับมันได้ไงน้ำน้ำตาคือน้ำ ธาตุน้ำ สิ่งเหล่านี้เป็นธาตุดินธาตุ ธาตุไฟธาตุลมอยู่ด้วยกันเป็นเรื่องสมมุติทั้งมวล สะเทือนตัวในเวลานั้นตื่นเต้นในธรรมชาติอย่างนั้น ธรรมชาตินั้นไม่ตื่นไม่ตื่นอะไร แต่ธรรมชาตินี้มันตื่นของมันอยู่ตลอดเวลา มันตื่นทางดีทางชั่วทาง สุขทางทุกข์ทางดีใจเสียใจมันตื่นของมันตลอดเวลาแต่เวลานั้นมันตื่นอันนั้นเข้าใจไหมล่ะ ขันธ์อันนี้ไม่ใช่อรหันต์ อรหันต์ไม่ใช่ขันธ์อันนี้ขันธ์นี้เป็นสมมุติร้อยเปอร์เซ็นต์ ธรรมชาตินั้นเป็นวิมุตติหลุดพ้นไปแล้วจากสมมุติร้อยเปอร์เซ็นต์มันจึงเข้ากันไม่ได้ แต่เป็นแต่เพียงว่าตอบรับกันตามฐานะของตน ขันธ์เป็นฐานะของสมมุติก็แสดงออกตามฐานะของตนวิมุตติแสดงจ้าขึ้นมาแล้วมันก็เป็นตามฐานะของตน ไม่ได้มา เกี่ยวข้องกัน เพราะงั้น บรรดาขันธ์นี่ไม่ว่าผู้ใดก็ตามขันธ์เป็นสมมุติร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ดั้งเดิม พระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ก็ดีตรัสรู้แล้วไม่ได้มาสังหารขันธ์ ที่จะให้แสดงตัวไม่ได้อืมเช่น อย่างหัวเราะอย่างนี้ขันธ์หัวเราะเข้าใจไหม อืมน้ำตาพัง อย่างนี้ก็เรียกว่าขันธ์มีแต่เรื่องขันธ์ทำงานตาม ฐานะของขันธ์เป็นประจำจนกระทั่งมันหมดสภาพของมันจะไปแสดงอาการใดก็สภาพของมันเป็นพื้นฐานมีอยู่มันก็แสดงได้อืมเช่นดินอย่างนี้แล้วมาก่อเป็นตึกเป็นรามบ้านช่องก็เรียกว่าตึกก็รามไปออกจากดินอิฐปูนหินทรายเหล็กหลาไม่ออกจากดินออกจากอะไรมีแปลงตัวขึ้นไปยังไงมันก็ได้เมื่อมันยังพื้นฐานมันยังมีอยู่นะ ให้ทั้งหลายเป็นบ้ากันนักหนาเลยเราอยากถามมึงนี่นะ ธรรมนี้ท่านทั้งหลายเคยได้เห็นหรือ หลวงตาบัวก็ไม่เคยได้เห็นตั้งแต่เกิดมาแต่อ้อนแต่ออกจากโคตรพ่อโคตรแม่ของตาบัวไม่มีผู้ใดได้เห็นธรรมประเภทนี้ เพราะท่านเหล่านั้นไม่ได้ปฏิบัติ เราเป็นผู้ปฏิบัติ เราได้รู้ได้เห็นมากน้อยมาโดยลำดับดังที่เคยเล่าพี่น้องหลายฟัง เป็นระยะระยะซึ่งเป็นผลของการบำเพ็ญเราออกมาจนกระทั่งผลเต็มส่วนแล้วก็แสดงอย่างนี้ออกมานี่ นี่ท่านทั้งหลายเคยได้เห็นไหมหรือจะหลับหูหลับตาอ้าปากหาเห่าฟ่อฟ่อเห่าทำความบริสุทธิ์กองมูดกองคูดที่มันพันคออยู่นั้นทำไมไม่เห่ามันบ้างพิจารณาสิกองมูดกองคูดกองฟืนกองไฟความโลภความโกรธความหลงทำให้เกิดกองมูดกองคูดคือฟืนไฟขึ้นมา มันเต็มอยู่ในหัวใจของทุกคนทำไมไม่มองดูมันบ้าง ไปตำหนิติเตียนอะไรธรรมชาติที่วิเศษวิโสเลิศเลอพระพุทธเจ้าเลิศเลอมาแล้วถ้าหลวงตาบัวผิดพระพุทธเจ้าก็ผิดมาแล้วสาวกทั้งหลายผิดมาแล้ว ท่านเหล่านี้เลิศมาตลอดเวลาเนี่ยเป็นยังไงแล้วกองมูดกองคูดนี่มันเลิศที่ไหนจึงไปโอ้ไปอวดไปตำหนิติเตียนหรือไปชมท่านั่นท่านี่ไปให้คะแนนตัดคะแนนท่านพวกมูดพวกคูด เข้าใจหรือรู้ได้อย่างไรพวกเราเวลานี้กำลังเป็นมูดเป็นคูดเต็มหัวใจ เรายังเย่อหยิ่งจองหองอยู่เย่อหยิ่งจองหองตอนแรกนี่เรามันจะฟาดหัวเราให้พังลงอีกนะ อ่ามันไม่เห็นโทษของกิเลสตัวเย่อหยิ่งจองหอง แล้วมันจะไปกระเทือนธรรมแหละกระเทือนธรรมมันก็เหมือนเอามีดไปฟัดเอามีดไปฟันหินนั่นแหละเป็นยังไงเอามีดฟันหิน เอาขับรถชนภูเขาทั้งลูกเป็นยังไงทางไหนเสียหายพิจารณาดู ถังที่นี่แหละมันจะเสียหายนะ ท่านผู้เลิศผู้เลอผ่านไปแล้วท่านอะไรมาเสียหาย ถ้าจะฟังให้เป็นคติเครื่องเตือนใจสมเราเป็นชาวพุทธอย่าเอาสิ่งมูดสิ่งพูดเหล่านี้มาวิจารณ์เหยียบย่ำทำลายเจ้าของนะเหล่านี้ไม่ใช่ของดี ของเลิศอย่างนี้เกิดมาจากที่ไหนบ้างในสมัยปัจจุบันนี้ก็หลวงตาบัวแสดงมาให้เห็นไหม หลวงตาบัวนี่เลวร้ายที่สุดเลยในเมืองไทยเรานี้นะ แล้วเลิศเลอที่สุดคือคนทั้งประเทศในเมืองไทยของเราดีเลิศเลอที่สุดเอาเอามาเทียบกันสิ พูดอย่างนี้ไม่ยอมฟังเสียงท่านจะฟังเสียงอะไรท่านหาอะไรทุกวันนี่หลวงตาเนี่ยหาจนเป็นแดนตายมาถึงได้ปรากฏธรรมประเภทนี้ขึ้นมาให้ท่านทั้งหลายได้เห็นในฐานะว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาเขาพูดสู่กันฟัง ด้วยเจตนาเมตตาสงสารไม่ได้มีเรื่องโอ้เรื่องอวดเอามาจากที่ไหนเรื่องโอ้เรื่องอวดเรื่อง ที่ฉินนินทามันเป็นส่วนเกินทางนั้นธรรมชาติที่ว่าพอแล้วเอาอะไรมาเพิ่มอีก นั่นถ้าเพิ่มได้อีกที่ว่าพอได้ยังไงนี่จำอะไรที่ท่านทั้งหลายโง่จนจะตายเมืองไทยชาวพุทธเราอืมโผล่ขึ้นมาคนเดียวนี่เห่ากันฟ้อแฟ่แฟ่หมดประเทศชาติบ้านเมืองเราทุเรศนะสงสารมากนี่แหละที่พระพุทธเจ้าว่าทำไมโลกมันถึงได้มืดบอดขนาดนี้กินน้ำตาพังก็ทั้งสงสารโลกด้วยทั้งอัศจรรย์ธรรมชาตินั้นด้วยแล้วทำไมโลกมู่โลกคูดจึงไม่รู้เนื้อรู้ตัว ท่านสุดลากขนาดนั้นพระพุทธเจ้าทรงสลดสังเวชท้อพระทัยเพราะเห็นโลกนี่มันหนาแน่นเอาอย่างมีด้วยความมืดบอดทำพูดให้ฟังแทนที่จะมีความขยิมยิ้มย่องให้เป็นคติเครื่องเตือนใจอุตส่าห์พยายามบึกบืนไปไม่ได้มากก็ได้ในฐานะลูกศิษย์มีครูก็อย่างไรแต่ทำไมมันไปหาตำหนิติเตียนในสิ่งที่จะทำลายตัวเองสิ่งที่จะส่งเสริมตัวเองทำไมมันไม่คิดไม่อ่านบ้างมันโง่ขนาดไหนชาวพุทธเหล่านี้หลวงตาบัวอย่าพูดเต็มปากนะ หลวงตาบัวไม่เคยหวั่นไหวสามแดนโลกธาตุนี้จะมาเห่าไหนก็เห่าเถอะ เราพูดด้วยความไม่หวั่นไหวทั้งนั้นธรรมชาตินี้จะไม่หวั่นไหวกับสิ่งใดในสามแดนโลกธาตุนี้ใครไหวหวั่นไหวกับความเสียหายก็อยู่ที่นั่นความได้ความเสียอยู่ที่นั่นถ้าหวั่นไหวไปทางที่ดีความดีก็อยู่ที่นั่นเกิดขึ้นที่นั่นถ้าหวั่นไหวไปทางที่ไม่ดีก็เป็นฟืนไฟเผาตัวเองนั่นแหละท่านทั้งหลายหาชอบนักเหนือสิ่งเหล่านี้นะ ธรรมพระพุทธเจ้าสอนอยู่ตลอดเวลาดังที่ท่านประกาศก้องอยู่ว่าโกนุห้าโซจิมานันโดนิจจังปัจจัยเตสติอันตกาเลนะโอนัตถาปฏิปังนักเวสตาก็เมื่อโลกสันนิวาสนี้มันมืดมันบอดอยู่ทั้งวันทั้งคืน เรียกว่ามืดบนอการเนี่ยมีแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้ตลอดเวลานี้ท่านทั้งหลาย ลื่นเริงหัวเราะหาอะไร นั่นฟังสิทำไมจึงไม่สอดแสวงหาที่พึ่งนี่ธรรมะประเภทนี้ก็ธรรมะโกนุห้าโซจิมานันโดทำไมจึงมาเป็นบ้ากันอย่างนี้เหรอเรียนวิชาที่พวกเมาเหล้าไปมา พูดแล้วได้ยินถึงพระกันของพระพุทธเจ้าท่านแสดงมาโกหุฮาโซนพวกที่เล่านะ ไม่ใช่คนวิเศษวิโสอะไรไปพูดให้ธรรมพระพุทธเจ้าประเภทนี้ออกมานะนี่มีในคัมภีร์ เราคัมภีร์มาพูดนี่นะ เนี่ยพวกเมาเหล้าคนเมาเหล้ากับพระพุทธเจ้าต่างกันยังไง ฟังสิพระพุทธเจ้าตวาดขนาดนั้นยังไม่รู้ตัวนี่ก็ทำท่านประกาศออกมาตวาดในวันที่สองทำไมยังไม่รู้ตัวบ้างมันยิ่งหนากว่าพวกนั้นอีกเหรอพวกเมาเหล้านั่นเหรอ มันยิ่งหนาก็ต้องกระเบียหรือให้ถามตัวเองทุกคนนะ ไม่นั้นจะชิบหายเปล่าๆนะหลวงตาบัวอุตส่าห์พยายามช่วยบ้านช่วยเมืองมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย ในชีวิตจิตใจหลวงตาบัวไม่มีคำว่ากล้าว่าหาญ คำว่ากลัวก็ไม่มีคำว่าได้ไม่มีคำว่าเสียไม่มีแพ้ไม่มีชนะไม่มีหลวงตาบัวช่วยพี่น้องทั้งหลายด้วยความเมตตาสงสารเต็มสัดเต็มส่วนสละได้ทุกอย่างเพื่ออรรถเพื่อธรรม เนี่ยเราไม่ได้สละเพื่อความชั่วช้าละโมแล้วทำมาสอนพี่น้องหลายทำเป็นธรรมที่เราหามารอดล้มรอดตายเดินตายที่นี่มาประกาศขึ้นมาตามความเป็นจริงของเจ้าของที่ได้รู้ได้เห็นแล้วทำไมจึงไม่มีใครรับได้เมืองไทยแล้วมันเป็นยังไงกัน เราอยากถามว่าอย่างนี้นะอืม ยิ่งใหญ่ยิ่งโตเท่าไหร่ยิ่งหนายิ่งแน่นด้วยกิเลสตัณหาพยองคลองตนขึ้นเก่งยิ่งกว่าศาสดาองค์เอกมันยิ่งเลวลงไปทุกวันทุกวันรู้ไหมเวลานี้เมืองไทยเรามันโง่ขนาดไหนมันหนาขนาดไหนมันมองดูอรรถดูธรรมเมื่อไหร่ ดีไม่ดีต่อไปนี่พระจะ คนจะเข้าไปวัดไปวาไม่ได้ยังเคยพูดแล้วนะมัน มันเยาะมันเย้ยมันถากมันถางกันทุกแบบกิเลสมันมีอำนาจมากมันเป็นอย่างนี้อย่างที่พูดนี่แหละที่วันที่สองน้ำตาร่วงมันถากมันถางมันเยาะมันเย้ยแต่หลวงตาบัวไม่มีหวั่น ให้มันยกมาหมดทั้งโคตรในเมืองไทยเรานี่ที่เป็นชาวพุทธก็ให้ยกมา หลวงตาบัวไม่มีอะไรกับใครสอนโลกด้วยความเมตตาล้วนๆทำไมมันไม่ยอมรับ มันหนาวขนาดนั้นหรือเมืองไทยเรานี่นะเราอยากพูดว่าอย่างนั้นทำพระพุทธเจ้าสูญสิ้นจากโลกแล้วหรือความเลิศความเลอความวิเศษอย่างนี้ไม่มีในพระพุทธเจ้าไม่มีในธรรมแล้วหรือ การที่ผู้ปฏิบัติตามธรรมที่พระเจ้าทรงสอนแล้วได้เหตุได้ผลอย่างไรและนำมาแสดงจึงเป็นโมฆะเป็นข้าศึกศัตรูต่อชาติไทยชาวพุทธเราไปหมดมันเป็นยังไงชาติไทยชาวพุทธเรา เออมันเป็นผู้เป็นคนหรือมันเลยหมาไปแล้วเดี๋ยวนี้เราอยากพูดอย่างนี้นะ เราไม่ได้โกรธไอ้ผู้ใดล่ะอืมพูดอย่างจังๆอย่างนี้ด้วยอำนาจแห่งธรรมธรรมจะไม่มีหวั่นมีไหวไม่มีโกรธมีแค้นกับผู้ใดพลังของธรรมมีไงจะออกเต็มเหนี่ยวของธรรม เหมือนกันกับพลังของกิเลสมีมากเท่าไหร่มันก็ออกเต็มเหนี่ยวของมันต่างกันแต่ว่าพลังของกิเลสมีมากออกไปนี่ทำโลกพินาศชิบหายได้แต่พลังของธรรมออกมาไปเหมือนน้ำดับไฟให้เย็นไปเย็นไปอย่างนั้นนะอย่างที่พูดเวลานี้ท่านอะไรหลวงเข้าใจว่าหลวงตาบัวโกรธหรือผู้ที่โกรธคือใครกิเลสอยู่ที่ไหนความโกรธอยู่ที่นั่นถ้าผู้ไม่มีกิเลสทำให้โกรธวันยังค่ำก็ไม่โกรธ มันไม่มีถ้าถ้าหากว่ายังค้นหาตัวโกรธยังมีอยู่ จะว่าสิ้นกิเลสได้ยังไงกิเลสคือตัวโกรธคือตัวโลภตัวหลงเข้าใจเหรอให้พากันพิจารณาฉะนั้นเราสลดสังเวชนะ ที่พูดเนี่ยธาตุขันธ์มันเป็นสมมุติล้วนๆเมื่อมันอาศัยอยู่กับวิมุตติมันก็ต้องกระเทือนถึงกันเป็นธรรมดาตามหน้าที่ของสมมุติและวิมุตติแล้วมันผิดไปที่ตรงไหน ได้คะแนนความรู้วิเศษวิโสมาจากที่ไหนมาคัดค้านธรรมพระพุทธเจ้าเอามาอวดหลวงตาบัวฟังซะหน่อยนะหลวงตาบัวนี่มันโง่เกินจะเหลือประมาณเวลานี้อยากฟังพี่น้องทั้งหลายที่ฉลาดอยู่ในส้วมในฐานโผล่ออกมาจากส้วมฐานมาอวดธรรมพระพุทธเจ้าลองดูที่เป็นยังไงเราอยากเห็นอยากรู้แล้วก็ไม่มีใครมันไม่เห็นนะที่เดี๋ยวนี้มองไปไหนเห็นแต่มีแต่เสื่อกับหมอนความโลภความโกรธความหลงเต็มตัวมันมันเลิศเลออะไรแล้วก็มาโออาฟู่ฟ้าเป็นบ้าไม่เลิกก็คือพวกเรานี่แหละเอาละเท่านี้พูดเท่านี้ละพอ พูดไปพูดมาเดี๋ยวโมโหฆ่าคนไปละ เออเอาอย่างนั้นเลยก็โมโหมากก็ฆ่ากันได้สิ เราพูดจริงๆนะพังเปิดให้ฟังอีกจุดสุดท้ายนะ โลกธาตุนี้เหมือนส้วมเหมือนฐานเหมือนกองมูดกองพูดเหมือนถังขยะ กับธรรมประเภทนั้นฟังที่นะ ประมาทกันหรือพูดอย่างนี้ประมาทกันหรือ ฟ้าก็ว่าฟ้าดินก็ดินประมาทกันได้อย่างไรดินก็บอกเป็นดินฟ้าก็บอกเป็นฟ้าสูงต่ำก็บอกสูงต่ำประมาทกันหรืออย่างนี้ นี่เรื่องของธรรมพระพุทธเจ้าก็เป็นธรรมพระพุทธเจ้าเรื่องมูดเรื่องพูดเป็นมูดพูดประมาทกันยังไงมีแต่จะลากจะดึงออกจากมูดจากพูดที่มันเป็นฟืนเป็นไฟเท่านั้น ยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวกันอยู่เหรือ การเทศนาว่าการก็ตามนะทุกอย่าง หลวงตาไม่เคยหวั่นอะไรในสามแดนโลกธาตุฟังฟังให้ดีคำนี้นะ ตั้งแต่ธรรมชาตินี้ได้ผางขึ้นมาเท่านั้นหมด ลบหมดสุญญโตโลกังเวคสุโมคลาชสดาสโตอัตานุทิ้งอูหัจจะเอวังมัจจุตโลสิยาเอวังโลกังเวขันตังมัจจุราชานปัสติดูก่อนโมคคลาชเธอจึงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อพิจารณาโลกให้เป็นของสูญเปล่า และถอนอัตตาติความเห็นว่าว่าเราว่าเขา ออกเสียแล้วจะข้ามพ้นจากพญามัจจุราชเสียได้ พญามัจจุราชจะมองไม่เห็นผู้พิจารณาโลกเป็นของสูญเปล่าอยู่อย่างนี้นี่จิตดวงนี้ได้ สูญเปล่าโลกทั้งหลายสูญเปล่าใจนี้ได้ว่างไปหมดครอบโลกธาตุมาตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามแล้วมาพูดธรรมะวันนี้มันขวางโลกเอานั่งหนาเหลือธรรมะพุทธเจ้าที่เราทั้งหลายกราบไหว้พุทธังธัมมังสรณังคัจฉามินี่หลวงตาก็ในนามผู้ปฏิบัติคนหนึ่งปฏิบัติธรรมเหล่านั้นได้ทำมา แจกจ่ายหวังจะเป็นเป็นที่มงคลแก่พี่น้องหลายมันกลายเป็นข้าศึกศัตรูอย่างใหญ่หลวงแล้วเหลือเวลานี้นะอยากถามว่าอย่างนี้นะมันเป็นยังไง ท่านทั้งหลายเห็นว่าอย่างไงธรรมพระพุทธเจ้า ถึงเหยียบย่ำไปมาเนี่ยใครพูดความดีไม่ได้เลยเหยียบย่ำกันเลยถ้าเรื่องความชั่วมันตายหมดทั้งโคตรมันก็ไม่ยอมถอยเรื่องความเข็ดหลาบไม่มีมันตายหมดทั้งโคตรมันก็ไม่เข็ดหลาบกับกิเลสถ้าเป็นเรื่องอรรถเรื่องธรรมพูดออกมาเท่านี้เหยียดยาดูถูกเหยียดหยามกันแล้วมันฟังได้ไหมชาวพุทธเรา ให้เอาไปพิจารณาอีกนะนี่นะมันโง่ขนาดไหนชาวพุทธเรานี่นะ โอ้ยโง่ขนาดนั้นยัง โออาอยู่นะเดี๋ยวนี้ยิ่งโออาหนักขึ้นนะเวลานี้จนดูไม่ได้นะสายตาของธรรมท่านดูไม่ได้นะแต่ท่านไม่เหมือนโลกดูรู้ไม่เหมือนไม่รู้เห็นเหมือนไม่เห็น ไม่มีอะไรในหัวใจเพราะว่างไปหมดแล้วท่านจะไปแบกกระหามไหนรู้เห็นก็รู้บอกว่ารู้เห็นไปธรรมดาในความรู้สึกของท่านท่านไม่ได้ไปแบกไปหามให้ดักให้เบาอะไรนี่นะไอ้พวกเราที่พวกแบกไม่ปล่อยไม่วางนี่แบกอยู่อย่างนั้นทั้งคืนทั้งวันตายจมกันอยู่เห็นไหมหรืออยากจะตายกองกันอยู่ด้วยนี่หรือว่าพระอรหันต์ทำไมน้ำตาร่วงโคตรพ่อโคตรแม่มึงเคยเป็นอรหันต์หรือยังอยากว่าอย่างนี้นะเหรอมึงจะมาอวดพระพุทธเจ้าวะว่าอย่างนี้เข้าใจเหรือเอาละนี่เป็นการนี่เป็นการนี่เป็นการที่สอง โอ้โห ฮะ ท่านทั้งหลายได้ฟังมาเลยวันนี้ธรรมะ วันนี้เด็ดอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะแหมเราสลดสังเวชกับชาวพุทธเรา โธ่หาของดีของดีมาแทบเป็นน้ำตายมายื่นให้มันปัดมือเรานี่นะแหมว่า